ถ้าจะทำจริงๆจะขุดรากถอนโคนให้ได้เนี่ยกรอบเวลาเนี่ยหรือจีนอาจจะ
ครับ ครับ
มองแล้วว่ามันควรจะไม่ต้องเห็นภาพเนี่ยสักเมื่อไหร่ยังไงเสียแม้ว่าในมุมความมั่นคงจะทำได้ใช้เวลานานไหม
ครับ คือตรงเนี้ยพี่ดูว่าจีนเขาจะต้องจัดการเอาแบบที่มั่นใจเอาคนเขานั่นกลับก่อน แต่ตอนเนี้ยเราจะเห็นลูกค้าเนี่ยลูกค้าเมวดีจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คนไทยโดนน้อยนะมันกลายเป็นไอ้ลูกค้าสากลอินเตอร์40
นี่สเต็ปหนึ่งก่อน
สัญชาตินะครับขึ้นไปแต่จริงๆอ่ะลูกค้าที่ทางปอยเป็ดเนี่ยเฮ้ยจริงๆน้ำหนักมันไม่แค่จีนกับไทยนะ
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้มันเป็นสารตั้งต้นแต่มันไปขยาย marketing ที่เมียวดี
คืองี้ถ้าจัดการในมุมเสแมว
ใช่ครับ
ถ้าเชิง marketing เนี่ยไปจัดการสำนักงานใหญ่ก่อนดีไหม
ใช่ ถูกต้องที่จริงต้องจัดการที่นี่ก่อนใช่ใช่ถ้าจัดการตรงเนี้ยฐานเนี้ยแต่ตอนนี้ที่จริงเขาก็มองไงเพราะทุกคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวมันคงจะหนีจากเมียวดีเนี่ยแล้วไปกลับไปที่เดิมไปถึงนเวปอยเป็ดจริงไหมแต่จริงๆเนี่ยในกัมพูชานะมันขยายไปถึงบาวิดที่ไปติดกับเวียดนามคือถ้าช้าอีกหน่อยเนี่ยมันจะเริ่มลามสีเทามากขึ้นนะเดี๋ยวมีเวียดนามเทาเพราะตอนนี้มันก็มีแขกเทามีอินเดียเทาด้วยแล้วจริงไหมเพราะอินเดียก็
ที่ปอยเปต อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ติดชายแดนเมียนมาจริงไหม
อ๋อ
คือตรงเนี้ย
มันจะไหลไปไหนล่ะ
โอกาสที่กับสีหนุวิลเนี่ยเขายังบอกเลยเฮ้ยที่มันดูเหมือนซาไปนะเฮ้ยระวังมันจะกระดกหัวขึ้นมาใหม่นะ
ว้า
เพราะมันกระดกหัวไม่ยากนะเพราะจริงๆเนี่ยสิ่งอำนวยความสะดวกมีอยู่แล้วใช่ไหมเพียงแต่คนมันหายไปมันก็กลับไปมาฟื้นตัวใหม่ได้
ค่ะ ทีนี้ในอีกด้านหนึ่งเนี่ย
ครับ
ในมุมของไทยเราเองเนี่ยในการจัดการปัญหาพวกนี้คือมันมีทั้งคนที่ไปโดยสมัครใจด้วยมันมีทั้งคนที่ถูกหลอกไปด้วยเนี่ยนะคะแต่มันใช้ไทยเป็นทางผ่านเนี่ย
ครับ ครับ นั่นแหละครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไอสารตั้งต้นก็คือการเข้าเมืองของเรามาตอนนี้เราเปิดฟรีวีซ่าเข้าไปด้วยอีกสำหรับบางประเทศโดยเฉพาะจีนเนี่ยเสแมวมองว่าเราต้องเรียกว่าอะไรเดียแบบต้องล้อมรั้วหรือว่าเราต้องเพิ่มมาตรการอะไรไหมคะเพื่อป้องกัน
ใช่ครับ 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 คือมาตรการฟรีวีซ่าเนี่ยฉะนั้นมันจะต้องมีการบันทึกรายละเอียด ฟรีวีซ่าได้แต่คุณมาต้องมีกำหนดการให้ผมเห็น3 วันพักนี่2วันไปนั่น
อืม ค่ะ
แต่มาตรการระยะยาวนะพี่เห็นด้วยนะการสร้างรั้วเนี่ยจำเป็น
หมายถึงซีลชายแดนเหรอคะ
นั่นแหละซีลชายแดนเนี่ยมันต้องแบบที่สหรัฐเพราะว่าสุดท้ายความสำเร็จผลจริงต้อง แต่ว่ามันไม่ต้องไปยาวแบบเป็นพันกิโลเมตรอะไรนะใช่ครับ
กำลังจะถามเพราะว่า คือก่อนหน้านี้ตีข่าวเราคุยกับอาจารย์ปณิธานอาจารย์ปณิธานวัฒนยากรบอกว่าโหซีลยาก
ครับ ได้ครับ ครับ
มันยาวแต่ในมุมของเสแมวบอกมันก็ไม่ต้องซีลทั้งหมด
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องสมมุติว่าไอ้ 2,000 กว่าเนี่ยนะกับทางกัมพูชาเนี่ยซีลอย่างมากไม่เกิน60
เอาตรงไหนดี ค่ะ
กิโลเมตร
อืม
แล้ว 60 กิโลเมตรเนี่ยมันจะมีต่างกันตามภูมิประเทศนะบางส่วนเป็นลวดหนามบางส่วนเป็นรั้วทึบสูงเตี้ยก็ขึ้นอยู่กับภูมิประเทศแล้วก็ใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีประกอบกัน
ค่ะ ค่ะ
CCTV เครื่องตรวจจับนะครับโอเคโดรนในการตรวจการต่างๆแล้วเราก็มีชุดเคลื่อนที่เร็วที่จะปฏิบัติการแต่จริงๆโดรนปัจจุบันเนี่ยมันสามารถตรวจการทั้งกลางคืนจริงไหมทั้งกลางวันชัดแจ๋วบวกกับสามารถเป็นการปฏิบัติการโจมตีได้ด้วย
อืม
ฉะนั้นตรงเนี้ยการซีลชายแดนเนี่ยเราต้องเปลี่ยนโครงสร้าง หน่วยรับผิดชอบแล้วนะในการจัดที่จะ seal border เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องทั้งกองกำลังของทหารของตำรวจของพลเรือนมหาดไทย และทั้งมหาดไทยเนี่ยมันก็จะมีพลเรือนหน่วยอื่นนะของกระทรวงพาณิชย์การค้าการขายจริงไหมของกระทรวงการคลังศุลกากรสรรพสามิตอะไรก็ตามไปสรรพากรเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องหมดกสทชฟอกเงินใช่ไหมมันจะเกี่ยวข้องหมด
ค่ะ
แล้วของตำรวจเนี่ยมันจะประกอบด้วยเต็มไปหมดนะ ตำรวจพื้นที่แน่นอนนะครับอ้าวตำรวจสันติบาลตำรวจไซเบอร์ตำรวจค้ามนุษย์ตำรวจน้ำตำรวจ
เยอะมากเลย
ยาเสพติดเห็นไหมมันจะเกี่ยวหมดฉะนั้นโครงสร้างตรงนี้มันต้องประกอบกำลังแบบเบ็ดเสร็จเพียงแต่จะแบ่งพื้นที่ความรับผิดชอบกับภารกิจที่แบ่งมอบกัน
ค่ะ
ตรงนี้มันถึงจะซีลได้แต่ซีลได้จริงๆสุดท้ายมาจบตรงไหน อุปกรณ์ เทคโนโลยีที่ทันสมัยซึ่งปัจจุบันเนี้ยแล้วปัจจุบันนี้นะไอ้เทคโนโลยีแบบเนี้ยแจ็คพอมันตรวจการแต่ปั๊บเนี่ยมันมีศูนย์ AI ควบคุมมันจะวิเคราะห์ออกมาให้เราเห็นเลย
อืม
สถิติตรงไหนอะไรยังไงควรนั้นเราจะรู้แล้วน้ำหนักต้องไปตรงจุดไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยไอ้นี่จุดที่ถูกต้องเข้ามาจุดไม่ถูกต้องจะต้องเน้นยังไงตรวจภูมิประเทศจะรู้ว่าไอ้ตรงภูมิประเทศเฮ้ยคุณไม่ไปสร้างรั้วคุณสร้างแค่ลวดหนามหรือไอ้ต้นไม้ธรรมชาติก็กันได้แล้วอย่างเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ ค่ะแต่มีอุปกรณ์จับ
จะขึงแนวได้ว่ามันไม่ใช่โอ้โหสร้างกันเป็นร้อยไม่มี60แล้วเดี๋ยวนี้นะการสร้างไม่ช้านะ เพราะว่าทางเทคโนโลยีก่อสร้างมันเร็ว
ค่ะ
ปังปังปัง
ซึ่งมันไม่ได้ใช้งบสูงถูกไหมคะถ้าเราเทียบกับความสูญเสียในงบ
แล้วไม่สูงด้วย เราเทียบนะสุดท้ายสหรัฐเนี่ยที่ว่ายอดเยี่ยมเห็นไหมยังต้องจบว่าจะระยะยาวต้องสร้างรั้วเห็นไหมเพราะสุดท้ายไอ้การซีลที่พี่บอกอะที่เรามีอุปกรณ์นะมันไม่สามารถ
โอ้โห ที่เม็กซิโก
กันได้จริงๆเท่ากับรั้วจริงป่ะรั้วเนี่ยกันได้จริงแล้วหมายความว่ามันชะลอการที่จะลุกมาด้วยเพราะกว่าจะปีนกว่าจะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
มันก็จะสกัดได้ก่อน
ค่ะอันนี้คือเรื่องของอุปกรณ์เรื่องของภูมิประเทศเนอะ
เนี่ยครับ อันนี้เรื่องวิสัยทัศน์ระยะยาวเนี่ยควรจะต้องจบด้วยการสร้างรั้ว
แต่ว่าเราซีลคนไม่ได้อีกสมมุติว่าเรามีรั้วมีอุปกรณ์มีโดรนมีทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ ครับ ครับ
แต่เราซีลคนของเราไม่ได้
ครับ
กลุ่มนอกแถวเจ้าหน้าที่ที่ไปเป็นกลุ่มเดียวกับเขา
นี่แหละแต่ถ้ามันถึงระยะยาวที่เป็นมีรั้วเนี่ยมันก็จะฝ่ายเราเองก็จะติดข้อจำกัดแล้วจริงป่ะ
ยากขึ้น อ๋อ
มันก็ไปไม่ได้ช่องธรรมชาติมันจะไปไม่ได้มันจะต้องมาช่องที่ถูกกฎหมาย
ก็ยากขึ้น ซึ่งมันก็จะช่วยปิดกั้นไอ้กลุ่ม
เพราะพอช่องกฎหมายเนี่ย
เจ้าหน้าที่นอกแถวด้วย
มันจะทำให้เราต้องมีระบบที่พี่พูดไงเราก็ต้องมี biometric
อ่า ค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้ว่ากันใครจะเข้าจะออกก็ว่าไป
ค่ะ ค่ะ
แต่มีตัวนี้ปั้งเนี่ยจบ
ค่ะทีนี้มองต่อไปข้างหน้าบ้างนะคะเสแม้ว่า
ได้ครับ
เอาเรื่องการช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมด้วยเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่จีนมันมีชาติอื่นอีกเยอะมากเลยที่กลุ่มกะเหรี่ยงเขาคัดกรองมารออยู่แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะทีนี้มันไม่ใช่เหมือนจีนทุกชาติถูกไหมคะที่จะรับคนของเขากลับ
ครับ ครับโอ้ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับใช่ ถูกต้อง
อย่างประเทศอื่นๆอย่างเช่นแอฟริกาหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาไม่อยากรับกลับเนี่ยแล้วไทยเราต้องยังไงคะ
เออ ใช่ จริงๆเนี่ยเขาอยากรับกลับแต่เขาก็ไม่มีงบประมาณ
เออตรงเนี้ยใช่แล้วมันจะเป็นงบเราหรือเปล่าคะที่ต้องไปดูแล
ที่จะไปจัดการกลับตรงนี้ไง เรา มันกะถ้าเราดึงเข้ามาก็เป็นภาระเราเลยไงกลับไม่ได้ก็อยู่บ้านเราอยู่งั้นดิ
เนี่ยค่ะ แต่ถ้าเราไม่รับแล้วคนเหล่านั้นจะมีข้อจำกัด
ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพูดคุยกับทางจีนให้ปั๊บเฮ้ย ถ้าจะส่งมาถ้าเป็นชาติอื่นนะมันต้องส่งมาแล้วเหมือนคุณนะมาถึงแล้วไปเราก็ต้องประสานสถานทูตพวกนี้ที่เกี่ยวข้องพร้อมเมื่อไหร่
อืม
พร้อมเมื่อไหร่ค่อยตีธงให้ข้ามมา
ค่ะ
จากนั้นจีนต้องยอมรับภาระร่วมกับรัฐบาลเมียนมาแต่จีนเนี่ยไปบังคับวิถีรัฐบาลเมียนมาได้อยู่แล้วกับกลุ่มชาติพันธุ์ได้อยู่แล้วแต่จริงๆแล้วบังคับยังไงก็ตามอาจจะแต่จะต้องเป็นคนจ่ายเงินอยู่ดีอะไรก็ได้
ค่ะ ค่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ